มาถึงช่วงที่เกษตรกรที่ทำปศุสัตว์โดยเฉพาะกลุ่มผู้ที่เลี้ยงโคขุนเนี่ยนะครับ น่าจะลองดูครับว่าที่นี่เขาเลี้ยงอย่างไรให้กำไรกันปีละเป็นแสน
ค่ะที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรเก่งมากนะคะกำไรปีหนึ่งเนี่ยเป็นแสนกว่าเลย แล้วก็บอกว่าไม่มีทางขาดทุนด้วยเลี้ยงกันมีการบริหารจัดการที่ดี สามารถสร้างรายได้ที่สำคัญคือผลผลิตก็คือเนื้อโคขุนนั้นไม่มากเกินไป
ครับ
คือการตลาดมันพอดีกับความต้องการนะคะ
อืม
ติดตามได้จากรายงานค่ะ
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปตามฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน ฝันเจ้าฝันว่าโลกสุดมาเลืองมาลาย โอยามนี้แล้วมีดังแสงลอยลา สากุณาเจ้าบินจากฟ้าสู่รัง อ้าวพี่พีสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ที่นี่เพลงเพราะมากเลยครับพี่ผมชอบมากเลยเนี่ยนะฮะบันเทิงมากเดินเข้ามามีแต่เสียงเพลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ทำไมที่นี่ถึงต้องมีการเปิดเพลงให้กับวัวฟังด้วยครับพี่
คือวัวที่นี่นอกจากที่จะอยู่ดีกินดี มันต้องอารมณ์ดีด้วย
ครับ
มันสื่อความหมายว่าคนเลี้ยงก็อารมณ์ดีวัวก็อารมณ์ดี
คนเลี้ยงก็อารมณ์ดีวัวเองก็อารมณ์ดี
ใช่ใช่ ใช่
ใครที่คิดว่ามาฟาร์มเลี้ยงโคแล้วจะต้องได้ยินเสียงโคร้องเหมือนกับฟาร์มทั่วๆไปอาจจะต้องผิดหวังนะครับ เพราะว่าเสียงแรกที่จะมารอต้อนรับ ใครก็ตามที่มาเยือนที่ฟาร์มโคขุนหนองแหนแห่งนี้ คือเสียงเพลง แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าเพลงที่เปิดไม่ได้ไว้ให้คนฟังนะครับ ที่นี่เขาเปิดเพลงให้โคขุนได้ฟัง ว่าแต่ทำไมต้องเปิดเพลงให้ฟัง แล้วจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะครับเนี่ย
ใช่
อย่างวัวที่เห็นนี่เขาเรียกว่าเป็นวัวปลายน้ำใช่ไหมฮะ
ครับวัวปลายน้ำครับ
อธิบายหน่อยฮะวัวปลายน้ำเป็นยังไงฮะ
วัวปลายน้ำคือวัวที่ เราเอาวัวที่น้ำหนักประมาณ 350-400 กิโล
กิโลขึ้นไป
อายุอยู่ประมาณ 2 ปีครับเราจับมาขุนก่อนระยะเวลาการเลี้ยงที่ต้องใช้เวลานานถึง 15 เดือนขึ้นไปเลี้ยงเพื่อเอาเกรดไขมัน ตัวมาบลิงที่แทรกในเนื้อ
พอปลายน้ำเราจะให้อาหารอะไรบ้างฮะ
เราจะให้อาหารโปรตีนแค่ไม่เกิน 12% 12 ไม่เกิน 12% ถ้าเกินนี้ปุ๊บวัวจะสร้างเนื้อมาก
อ๋อ
พอสร้างเนื้อมากปุ๊บ มันจะไม่ค่อยมีไขมัน ครับไม่ค่อยมีไขมันแทรกในเนื้อ
ครับ
มีแต่ไขมันที่อยู่รอบนอก
อย่าง 15 เดือนสุดท้ายที่เป็นวัวปลายน้ำเริ่มต้นตั้งแต่ 350 กิโลกรัมขึ้นไป
ครับ
เราจะมีค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงต่อตัวประมาณเท่าไหร่ฮะ
ได้อยู่ประมาณ 25,000 บาทต่อตัว
ประมาณ 25,000 บาทต่อตัว
ครับประมาณ
ครับ
แล้วที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย เกษตรกรที่มาดูงานที่นี่เขาจะเลือกเองว่ามาดูปุ๊บเขาจะเลี้ยงแบบไหน
ครับ
แล้วมีเมโคต้นน้ำเพื่อผลิตลูก แล้วมีโคกลางน้ำคือพวกที่รอขุน แล้วมีวัวปลายน้ำที่นี่คือขุนเพื่อส่งตลาด
วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้พี่พีพาผมไปดูหน่อยนะฮะตั้งแต่วิธีการเลี้ยงต่างๆต้นน้ำเป็นยังไงกลางน้ำเป็นยังไงเพราะว่าอย่างพี่พีบอกที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ก็จะมีครบทุกขั้นตอนกระบวนการ
ครับ
ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับเกษตรกรที่พอมีต้นทุนแล้วอยากขายโคโตเต็มวัยได้ในเวลาที่จำกัดนะครับก็สามารถที่จะทำฟาร์มเลี้ยงเฉพาะโคปลายน้ำโดยสามารถหาซื้อโคกลางน้ำจากเกษตรกรในเครือข่ายอย่างที่ฟาร์มโคขุนหนองแหนแห่งนี้ก็มีการเลี้ยงโคกลางน้ำไว้ให้เกษตรกรได้เข้ามาศึกษาในขณะที่พี่สุพีเองก็ได้ทดลองครับปรับเปลี่ยนวิธีการเลี้ยงอย่างเรื่องของอาหารเพื่อลดต้นทุนแต่ก็ยังคงคุณภาพของเนื้อที่ตลาดต้องการไว้ด้วยครับ
ตอนนี้นี่เราก็อยู่ที่โคกลางน้ำใช่ไหมพี่โคกลางน้ำเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่แล้วก็น้ำหนักมันประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ครับผม ที่อายุประมาณ2 ปีอาจจะเป็น20 เดือนก็ได้น้ำหนักรูที่350 กิโลขึ้นไป
แล้วแค่ไหนถึงจะเรียกว่าเริ่มเป็นโคกลางน้ำจากต้นน้ำมาเนี่ย
คือวัวยานม
วัวหย่านมปุ๊บ
กับแม่คือประมาณ
จากแม่
8 เดือน
ประมาณ8 เดือน
ยานมมาปุ๊บก็มาเลี้ยงต่ออีกประมาณ1 ปี ใช่
อาหารที่ให้เขาเราให้อาหารประเภทไหนฮะ
อาหารที่ให้เขา ให้อาหารโปรตีน 14% ก็ได้ 12% ก็ได้
ต่างจากโคปลายน้ำยังไงฮะ
ต่างคือให้กินน้อยกว่า
อ๋อที่นี่จะกินน้อยกว่า
กินน้อยกว่ากินเพื่อสร้างโครงสร้างรอไปเรื่อยก่อนยังไม่ให้อ้วนเต็มที่
เพราะฉะนั้นในขั้นตอนนี้เราจะมีต้นทุน ในการเลี้ยงประมาณเท่าไหร่ฮะในส่วนของโคกลางน้ำเนี่ย
โคกลางน้ำ ถ้าเลี้ยงอยู่1 ปีเนี่ยจะหมดประมาณ10,000 กว่าบาทหมด 15,000
แต่หากอยากจะได้โคขุนที่เกรดคุณภาพพรีเมียมพี่สุพีก็บอกนะครับว่าต้องพัฒนาตั้งแต่โคต้นน้ำซึ่งก็จะต้องดูแลตั้งแต่เรื่องของสายพันธุ์และการดูแลแม่พันธุ์ถือว่าเป็นต้นทางที่ทำให้โคขุนหนองแหนมีคุณภาพและมีความแตกต่างจากโคขุนทั่วไปเลยนะครับ
คือจะเห็นว่าเราจะต้องใช้เหมือนวัวสายพันธุ์นอกมาผสมกับวัวสายพันธุ์พื้นเมืองด้วย
ใช่ครับ
ครับ
มันจะได้โคที่ทั้งคุณภาพเนื้อและก็ ความทนต่อสภาพแวดล้อม
ครับ
ได้ดีพอสมควร
อย่างเฉลี่ยเนี่ยแม่พันธุ์อายุสักประมาณเท่าไหร่ฮะถึงจะเริ่มให้ลูกได้ผสม
เรารอจนอายุเขาได้ประมาณ2 ปีกว่าเราก็จะผสมให้เขาติดท้องพอเขาออกลูกมาปุ๊บ เขาจะได้มีระบบ เต้านมที่การสร้างนม ที่ดีและมีโครงสร้างที่ดี
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดก่อน2
ถ้าเรา
ปีหรือว่ายังไม่โตเต็มที่
ถ้าวัวอายุน้อย
แล้วไปผสม
ซึ่งวัวที่กำลังสร้างโครงสร้างอยู่นี่
ครับ
พอเราไปผสมปุ๊บเกิดเขาติดลูกปุ๊บโครงสร้างเขาจะหยุด แล้วเขาจะดึงพวกแร่ธาตุต่างๆในร่างกายพวกแคลเซียมพวก แร่ธาตุทุกอย่างเนี่ยดึงไปสร้างลูก
ครับ
โฟกัสที่ลูกมากกว่า
อ๋อก็จะทำให้ตัวแม่พันธุ์เองมีปัญหาแล้ว
ตัวแม่เขาจะโทรม
ในส่วนของโคต้นน้ำเนี่ยเราก็จะเลี้ยงตั้งแต่แรกเกิดจนอายุประมาณ8 เดือน
ครับ
ใช่ไหมฮะ อย่างถ้าเกิดเราขายในอายุประมาณ8
คือ
เดือนหรือว่าพอช่วงหย่านมเนี่ยถ้าเกิดขายให้ต่อให้กับส่วนของกลางน้ำจะขายได้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าขายเลยก็ราคาเฉลี่ยอยู่ประมาณ 20,000 บาท ถ้าเลี้ยงดีได้เพิ่มถ้าเลี้ยงมาดีลดลง
อืม ครับ
จะเห็นได้เลยนะครับว่ากระบวนการเลี้ยงโคของที่นี่มีการทดลองการจดบันทึกการคำนวณเพื่อให้ผลลัพธ์ที่ออกมามีคุณภาพมากที่สุดอีกทั้งการทดลองใช้สูตรอาหารที่ผสมเองใช้หญ้าที่ปลูกเองยังช่วยลดต้นทุนการผลิตโดยอาหารที่ใช้เองก็ผ่านการตรวจสอบจากกรมปศุสัตว์ว่าปลอดสารเร่งเนื้อแดงไม่มีกระดูกป่นเจือปนทำให้ผู้บริโภคมั่นใจได้นะครับว่าเนื้อวัวที่นี่ปลอดภัยเท่านั้นยังไม่พอครับที่นี่ยังมีการทำตลาดเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเนื้อโคขุนได้อย่างน่าสนใจอีกด้วยนะครับ
เวลาชำแหละเนี่ยก็จะแบ่งว่าเป็นเชอร์ลอยเป็นสันในเป็น ribeye เป็นทีโบนคือเขาไม่ได้ขายรวมเหมือนวัวบ้านเรา
อืม
ค่ะก็จะขายเป็นแต่ละชิ้นละชิ้นค่ะ
อ๋อ ครับ มีตั้งแต่เป็นชิ้นส่วนต่างๆจนไปถึงลูกชิ้นด้วย
ใช่
ครับตอนนี้เราทำการตลาดในการส่งไปขายที่ไหนยังไงบ้างฮะ
เราขายไปที่สหกรณ์หนองสูงปศุสัตว์จังหวัดมุกดาหารแล้วอีกส่วนหนึ่งพี่ก็ส่งไปที่พะเยานะ
อ๋อส่งข้ามไป
สหกรณ์โคขุนสหกรณ์โค
ภาคเหนือเลย
ดอกคำใต้ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คือเราต้องเป็นสมาชิกของแต่ละสหกรณ์นั้นๆเพื่อจะได้ระบายวัวออกไป
และในกลุ่มของเราเองเรามีการบริหารจัดการยังไงครับ
ในส่วนของกลุ่มของหนองแหนนะคะสมาชิกที่เป็นสมาชิกของกลุ่มพี่
ครับ
นะคะ เราต้องมีมาตรฐานเดียวกัน คนไหนที่เป็นสมาชิกโคขุนเนี่ยก่อนคุณจะเลี้ยงวัวเนี่ยต้องมาอบรมที่นี่
อืม ครับ
นะคะต้องมาอบรมเรื่องการเลี้ยงการเลือกคัดเลือกสายพันธุ์นะคะการให้อาหาร
ครับ
นะคะ
แล้วเราจะทำยังไงไม่ให้การเลี้ยงของเรา มันพอเรากระจายให้คนอื่นๆเลี้ยงอย่างเงี้ยไม่ให้เรื่องของราคามันตกหรือว่าจะสามารถควบคุมคุณภาพในส่วนอื่น
ในส่วนของราคาเนี่ยสหกรณ์จะเป็นคนกำหนดราคาให้เราค่ะว่าเขาจะซื้อตามเกรดเนาะตามคุณภาพเนื้อในส่วนที่ว่าไม่ให้ล้นตลาดเนี่ยเนาะ
ๆครับ อืม ครับ
ในสมาชิกของเราเนี่ยอย่างสหกรณ์เนี่ยเรารับออเดอร์มาสมมติว่าปีนี้300ตัว
ครับ
ค่ะ300ตัวเราก็จะทยอยตอนวัว
ครับ อื
นะคะเพราะว่าถ้า300ตัวเราไปตอนพร้อมกันครั้งเดียวมันก็จะออกพร้อมกัน
ม อ๋อก็มีเทคนิคด้วย
สมาชิกก็จะแย่งคิวค่ะก็จะแย่งคิวกันออกว่าของฉันก็15เดือนแล้วนะก็อยากออกค่ะเราก็เลยทยอยตอนเดือนละ100ตัวอย่างนี้เนาะ
ครับ อืม อ๋อก็ตามจำนวนออเดอร์ที่เข้ามา
ใช่ สมมติว่ามกราเนี่ย100ตัว
ครับ
เราก็จะเว้นไปประมาณเมษาก็ไปขึ้นทะเบียนอีก100ตัวแล้วก็ตุลาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเว้นห่างเพื่อให้วัวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
มีการหมุนเวียนทุกรุ่น
ครับ
ค่ะมันจะได้คิวไม่แน่น
อืม
ค่ะ
จากการที่มีตลาดรองรับที่หลากหลาย ทางวิสาหกิจชุมชนโคขุนหนองแหน ก็ได้นำองค์ความรู้ในการเลี้ยงโคในเชิงคุณภาพ มาต่อยอดให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งก็สามารถเลี้ยงเป็นช่วงวัยตามความถนัด หรือว่าจะเลี้ยงตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำก็ได้ โดยทางกลุ่มจะคอยให้คำแนะนำและควบคุมคุณภาพ ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 250 รายให้ความสนใจ ซึ่งก็สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้ตามความต้องการของตลาดเลยแหละครับ อีกหนึ่งความน่าสนใจในกระบวนการเลี้ยงโคขุนของที่นี่นะครับก็คือการจัดการที่ครบวงจรไม่มีของเสียที่สูญเปล่า แม้แต่ปัสสาวะของโคก็ยังนำไปทำเป็นแก๊สชีวภาพ ใช้ในการหุงหาอาหารเป็นพลังงานทดแทน หรือแม้แต่มูลหรือว่าขี้วัวเนี่ยนะฮะก็ยังสามารถนำไปขายเป็นรายได้กลับมาอีกทางหนึ่งด้วยเลยครับ นี่เองนะครับนับว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างความสำเร็จของเกษตรกรที่มีการบริหารจัดการได้อย่างครบวงจร ทั้งยังมีการทดลองประยุกต์องค์ความรู้ต่างๆ ภายใต้การสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ อย่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งก็สามารถที่จะขยายผลไปยังสมาชิก และเครือข่ายที่สนใจ สามารถนำไปเรียนรู้และต่อยอด โดยผลลัพธ์ที่สำคัญ คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรได้อย่างยั่งยืนครับ